สระ อือ
เกออือกือ
เกออือกือ
กือเวียน
กือ
กือซักกือ
กือ
กือหอยกือ
กือ
กือหงากือ
กือ
กืองะกึ่ง
กึค่ะ สุดท้าย กือหนังกึเลยนะคะ ค่ะ ต่อไป อู ไม่มีคอนะ
เกอะ
เคอ
อูคู
เคออูคู
คูเหียน คู คูซักกู
ขู
คูหอยคู
ขู
คูหนังคู
คูหนังขุค่ะ ต่อไปมีตัวสะกด อู อูอะไร อูเหงอะ อุง อูเหงอะอุง ไม่เขอะนะ
เส
ไม่เสอะด้วย
ไม่ใช่กะ
มากะจากไหน เกอะ
เกอะเกอะ
เกอะอง
เกอะอุงกุ้ง
เกอะอุงกุ้ง
กุ้งเวียน
กุ้ง
กุ้ง
กุ้งซัก
ซัก
กุ๋ง กุ้งหอย
กุ้งหอย กุ้ง
กุ้งหงากุ้ง
กุ้ง กุ้ง
หนังกุ้ง
กุ้งค่ะ ต่อไปสระโอ ผิดไม่ใช่เตอ
เธอเธอ
เธอโอ โท โทเวียน โท โทซักโถ
โทหอยโท
โท
โทหงาโถ
โถ
โทหนังโถ
โถต่อค่ะ โอ
โอ
เงอองอย่าลืมปิดปาก
เธอองคง
ถูกต้อง โอเงอองเคอองคงค่ะ คงเนี่ยแปลว่าไม่ เดี๋ยวเราต้องใช้บ่อยนะคะ เวลาปฏิเสธจะใช้ตัวนี้คง
คงคงคง
ต่อค่ะ คงเวียน
เพียน
คง
คง
คงซักขง
ขง
คงหอย
คง
คงหงา
ขง
ขง
คงหนังคง
คง โอเค อ
เจอ
จอ
จอ เหียนจอ
จอ
จอซักจอ
จอ
จอหอยจอ
จอ
จอหงาจอ
จอ
จอ
จอหนัง
จอนะคะคำที่จะได้เจอบ่อยก็คือจอคำแรกเลยเสียงสามัญจอแปลว่าให้ค่ะ ให้ แล้วก็จ๋อตัวซักแปลว่าสุนัขนะคะจ๋อต่อค่ะอเงออง
เบ
เบอ
องบอง
บอง
บองเหียน
เหียน
บอง
บอง
บองซักบอง
บอง
บองหอยบอง
บอง
บอง
หงาบอง
บอง
บองหนังบอง
บอง บองหนังบอง
บองหนังบอง
ค่ะ อี
เด
ดีดี
ดี
ดีเหียนดี
ดีเวนดีดี
ดีซักดี ดีหอยดี ดีหงาดี
ดี
ดีหนังดี
ดี อีเดอิน
เปิ
เปิอินปิน
ตี
ปินเหียนปิน
ตี
ปินซักปิน ปินหอยปิน ปินหงาปิน
ปิน
ปินหนังปิน
หนัง ปินเริ่มง่ายแล้วใช่ไหมคะ
ง่ายไหม
รวมกันเราอยู่ อันนี้ต่อไปก็ e ค่ะ
เก
เกอ e e
อีเวียน
อี
อีซัก
อี
กีหอยกี
อี
กีงากี
อีหนังกี
อีโอเค คราวนี้เป็นสลับ ผสมแล้วนะคะ ตัวนี้ ก็เราก็ต้องผสม ถูกต้อง R E I เบอร์ I ไม ไมซักไหม
Mai hỏi mài. Mai ngả mãi.
ไหม
ไม้หนัง
ใหม่ ใหม่
ใหม่
คราวนี้ ตัวสะกดที่ลงท้ายด้วยแม่กกกดกก จะเกิดได้แค่สองเสียงวรรณยุกต์เท่านั้นคือซักกับหนังนะคะ ตัวอื่นไม่มี กฎนี้ก็ภาษาไทยก็มีเหมือนกัน ถ้าเราจำได้นะอาจารย์จำไม่ได้ พวกอักษรสูงกลางต่ำอะที่มันจะแบบเกิดได้ไม่ครบทุกเสียง เวียดนามก็เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเสียงตัวท้ายอะมันมาบังคับเสียงให้เป็นแบบนี้นะคะ อย่างตัวนี้อาเจอ เจอที่อยู่ด้านหลังตัวนี้เป็นแม่อะไรในภาษาไทย แม่กกคือกอไก่นะคะอาเจออาแล้วพอเอาเบิกเข้ามาเวลาผันตัวนี้นะคะ อันนี้จะยากนิดนึงเพราะว่าเราเพิ่งเรียนใหม่ๆ มันจะงงอาเกิดอาเบิกอาบาซักบา
บัก
งงไหม ก็คือเสียงสามัญน่ะมันไม่มี เพราะฉะนั้นจำได้ไหมเราเรียนคาบที่สองอะค่ะ พอเราผสมอาเกิดเนี่ยมันเป็นเสียงไม่ตรีไปเลยเสียงสูงไปเลย นั่นก็เพราะว่าเสียงสามัญไม่มีนะคะอาเกิดอาเบิกอาบาซักบาบาหนังบา เสียงมันจะสูงกับต่ำแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ออกเสียงพร้อมกันนะคะอาเกิดอา
อาเกิดอาร์ค
เบิกอาบาซักบา
เบอร์อาร์คบาร์คซักบาร์ค
บาหนังบาก
มาร์คหงังบาก
ค่ะบาร์กเนี่ยแปลว่าลุงหรือป้า ส่วนคำว่าบาทคือเงินเงินที่เป็นโลหะนะคะ ตัวถัดมาเจอตัวนี้ก็เป็นเสียงแม่กกเหมือนกัน แต่สระอาต้องเปลี่ยนเป็นสระแอนะคะ ก็จะเป็นแอเจอแอพร้อมกัน
แอเจอแอค
เซอแอคแซกซักแซก
เซอแอคแซกซักแซก
งงไหมงงแซกคือหนังสือแซกหนังแซก
แซกหงังแซก
ค่ะ ถ้าอันนี้งงก็อาจจะให้อ่านเลยก็ได้ ไม่ต้องผันก็ได้นะคะ ถ้าเจอคำที่ลงท้ายด้วยตัวสะกดกกกดกกนะคะแสกเนี่ยแปลว่าสะอาด ถ้าแซกหนังสือ ต่อค่ะ อันนี้อ่านเองได้ อา
อาม
เมออาเมออาม
เกิดอามกาม
กาม
กามเหียนกาม กาม
กาม
Cam hỏi cảm. Cam ngã cảm. Cam nhằng cầm.
ต่อเลยค่ะ อา
Nợ an. Bợ an ban.
บานซักบาน บานหอยบาน
Ban ngã bản.
อาเงออางเบิด
An ban.
บางเขวียนบาง บางซักบาง
Bang hỏi bàng. Bang ngã bảng. Bang nặng bằng.
สุดท้ายค่ะ อันนี้จะไม่อาแล้วนะ ใช่ต้องเปลี่ยนเป็นสระแอ
แอง
แอเหยอะแอง
เบอแอนแบน แบงเปลี่ยนแบ่ง แบ่งซักแบ่ง แบ่งหอยแบ่ง แบ่งหงาแบ่ง
แบงหนังแบ่ง
คำที่จะได้เจอบ่อยคือเสียงซักแบงแปลว่าขนมค่ะ ขนมแล้วเดี๋ยวจะตามด้วยชื่อแบงอะไรก็ว่าไป แต่จะขึ้นด้วยแบงนะคะ ตัวซักอันนี้ เดี๋ยวให้เบรกแล้วหน้าที่สอง